สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอนเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่านไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่าง นนทิยาพารวย กับยายตุ๊กแกงนะครับ คนเมื่อนี้ก็เรียกเขาประจำนะครับ ที่เป็นอะไรก็ตามไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันนะครับ สิเป็นไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกับผมแล้วนะครับ ตามผมมานะครับ
ช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาก็ได้มาหาพี่ลิ้น กับพี่จุ๊กแจงนะคะ เพิ่น ถูกเป็นประจำนะคะ แต่ว่าเพิ่นซื้อบ่เป็นนะคะงวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้เลข จุดธูปได้นะคะ จุดทุกงวดนะคะงวดที่ผ่านมานี่ได้305นะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้โตดนะคะ เพิ่นว่าอยากเอามาแบ่งปัน FC เพื่อผู้ใดซื้อเป็นนะคะ จะถูกแทบทุกงวดงวดนี้เพิ่นได้มาแล้วเลข3ตัวหางเดียวนะคะ เพิ่นเอาไปเสี่ยงเบิ้งฝันว่าคนมาเต็มบ้านเลยนะคะ จะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้นนทิยาก็ได้มาบ้านมาร้านนะคะร้านพี่ลินอยู่อำเภอเชียงยืนนะคะเพิ่น ใส่กรอบพระมันบ่พี่
ครับ
ใส่กรอบพระแล้วก็ มีพระให้เซานะมันบ่ค่ะ
ครับมีอยู่ครับ
บ่ได้เห็น2 ปีแล้วสำบายดีอยู่บ่คะ
สบายดีอยู่ครับ
2 ปีแล้ว
ครับ
บ่เจอรู้สึกว่านนทิยามาล่าสุด ตั้งแต่กลางปี64 จนปัจจุบันนี้
ครับครับ ครับ
ก็ยังจำได้เห็นบ่คะ
ครับ
ช่วงนี้ถ้ามาค้าขายดีมันบ่คะ
ก็เรื่อยๆครับแต่ก็เงียบแน่อยู่ครับช่วงนี้ตามสภาวะเศรษฐกิจครับ
เงียบแน่อยู่ บ่คะ เวลาใส่กรอบผ้านี่รู้สึกว่าตามร้านของคุณพี่ลิ้นนี่ราคาเป็นกันเองนะเนาะบ่ค่อยแพง
ครับ ก็ได้ครับผมตามมันนะ
ก็มีพระหลายๆ องค์ให้เช่ามันบ่ค่ะ
ครับ
นนทิยาขอทายให้ FC เบิ่งแหน่เด้อเพื่อบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นอยากมา
ครับครับครับ
ได้ด้วย
นะคะ พระเพิ่นก็มีหลายๆ องค์เด้อค่ะพระสมเด็จก็มีนะคะ
ครับ
ไหนพี่มาอธิบายดูพระอย่างแน่นี่
พระ
ให้ได้ดินกัน
พระเหรียญเนี่ยพระผงเนี่ยเนื้อชิ้นเนี่ย
บ่ค่ะ
ครับ ทั่วไปกันนะครับ
เกี่ยวกับค้าขายแมันบ่ค่ะ
ขายเมียตาแก้วขาดนี่ยัง
เจ้าค่ะ
ที่ก็หลาย
ก็ออกเลย
หลายหลายหลายอยู่ ครับ
เพื่อ FC เพิ่นบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นอยากมาผู้ใดค้าขายบ่ดีก็ติดต่อเด้อค่ะ
ครับ ครับ
อยู่ร้าน เด้อค่ะ
ครับ
อยู่ร้านคุณพี่ลินอยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ครับ
เพิ่นก็
ครับ
เราบูชาแลกเปลี่ยน
นี่ ครับรับเช่าบูชาแลกเปลี่ยน ได้
บ่แพงมันบ่ค่ะ
ใส่ทานพร้อมเย่ใส่ทานใส่สายของนาฬิกาพร้อมเนาะ
ครับ
ได้ยินข่าวว่าแฟนพี่ลิน
พี่สาวครับพี่สาว
อ๋อพี่สาวเพิ่นถูกเลขประจำงวดที่ผ่านมาคือได้ยินว่าถูก3ตัวโต๊ดบ่คะ
เราจุดถูกได้ไหมครับแต่เราบ่เป็นคนซื้อเลขเราเรียกว่าซื้อโตดครับ
ซื้อเลขบ่โต๊ด
ซื้อเลขบ่โตดครับ
ได้ยินว่า
ส่วนมากคือหลายเรามาสิจุดไอ้ ช่วงวันสำคัญวันอังคารนั่นเสียเพราะเราบูชาพระแล้ว
บ่ค่ะ
ครับ
ถูกแค่ทุกงวดที่ว่าซื้อบ่เป็น
ซื้อบ่เป็น
<laughs> เดี๋ยวสิไปขอสัมภาษณ์เพิ่นเด้อค่ะ
ครับ
นะคะรีวิวให้เบิ่งเลยนะคะร้านเพิ่นก็เบิ่งผ่านๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC บ้านใกล้เรียนเคียงอยากมาอุดหนุนอยากมาเช่าพระมาบูชาพระผู้ใดทำมาค้าขายบ่ดี ถูกเลขทุกชื่อพิษๆถือๆก็มาบูชาพระกับเพิ่นเด้อค่ะนะคะ เพิ่นก็ราคาเช่าก็บ่แพงนะคะนนทิยาก็
ครับ
มาตั้งแต่ปี64เนี่ยค่ะเพิ่งจะมาอีกนะคะพี่เพิ่นก็จำได้นะคะอัธยาศัยดีมากนะคะเดี๋ยวจะถามพี่จุ๊บแจงว่าเพิ่นได้แนวทางตัวใดได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้3ตัวแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานี่305นะคะ ป๊าด2 ปีบ่เห็นหน้ากลับมายังนางยิ้มคือเก่า
จ้า <laughs> กำลังยิ้มเรื่องเสียจ้า
คือได้ยินข่าวว่าพี่ลิ้นว่าพี่จุ๊บแจงซื้อเลขบ่โต๊ดบ่ค่ะ
จ้าจุดได้305 รอบงวดเมื่อกี้
ได้ บ่ได้
ตอนผุ่นก็ซื้อ กลับไปกลับมาแต่ว่าบ่ซื้อบ่ค่อยเป็น มันเลยบ่ได้บ่ถือแต่ว่าอยู่ใน3ตัวแล้วล่ะ
ค่ะคนซื้อเป็นนี่ถูกทุกงวด
จ้า
แต่ละงวดนี่จะขอครั้งเดียวมันบ่ค่ะ
ค่ะ
ขอ
ขอครั้งเดียวขันจุดวันอังคารกับวันพฤหัส
ค่ะ
หมายถึงว่าจุดได้2มื้อนี้ได้
ค่ะ งวดนี้จุดเราบ่
จุดแล้วจ้า
ได้ตัวได้ค่ะ
ได้882จ้า
882เอ้ยก็ซื้อง่ายแท้
จ้า ก็ซื้อกลับไปกลับมาก็สิ
อาจจะ
88นั่ง
ถ้าตัดจริงๆมันสิมีเลขแค่2คู่
แม่นค่ะคันแม่นว่าแบบว่ามันบ่แม่น8 2ตัวมันก็สิได้6มันบ่ล่ะเป็น3
บ่ได้ตัด82กับ88บ่ค่ะ
จ้ามันก็สิเป็น8 8 2 2 8แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
จ้าจ้า
88กับ8228นะคะแต่ว่าเลข3ตัวถ้าซื้อ3ตัวจะได้เลขแค่3กลับเพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลนะคะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวนนทิยาจะลอกใส่กระดาษให้ตอนท้ายๆคลิปเด้อค่ะตอนนี้จะสัมภาษณ์พี่แล้วไปสักน้อยนะคะพี่เพิ่นว่าเพิ่นอยากแบ่งปันเพิ่นว่าถ้าเป็นเซียนคนซื้อเป็นนี่จะถูกทุกงวดแต่ว่าพี่จุ๊บแจงเพิ่นว่าเพิ่นซื้อบ่เป็นเพิ่นมักขอแต่ว่าเพิ่นซื้อบ่เป็นนะคะ
ซื้อลอตเตอรี่แน่ซื้อใต้ดินกันนิดหน่อยบ่ได้ว่านั่นนะคะ
อ๋อ ขายของกับพ่อได้อยังเป็นปะคะ
เสียกันเรื่อยๆค่ะก็ขายยากับของพ่อของแม่
ค่ะค่ะ
นี่ก็กาแฟอันนั้นกับของน้องใต้
นะคะบ่เห็นหน้า2 ปีแล้วก็ยังผู้งามคือเก่านะคะ
จ้า งานเหรอจ้า
ได้เสี่ยงเบิ่งบ่เขามาขอตั้งแต่วันอังคาร
ก็เสี่ยงกับฝันดีด้วยเหรอค่ะ
บ่ค่ะ
จ้ากับฝันว่าคนร้ายเต็มบ้าน
บ้านเลขที่อันใด
ไปวันเลขที่นี่แต่ว่า
มีทับแม่นบ่ค่ะ
บ่ค่ะบ่ได้ค่ะ
เป็นบ้านเลขที่466นะคะ
ค่ะ
คนมาเต็มบ้านคนมาหยัง
คนมากินนี่อย่างนั้นนี่แหละเป็นงานสิแม่จ้าในความฝันเด็ก
เป็นงานบุญบ่
ก็สิแม่บุญตัวค่ะหลายแหมคนหลายแหม
เอาเลขธูปมาเสี่ยงแล้วฝันมาคนมาเต็มบ้าน
จ้าแม่น
มากินงาน บ่รู้ว่าเป็นงานหยัง
จ้า แม่นอยู่แต่ว่าคนเต็มบ้านเลยบ่แม่นคนมาซื้อของเด้คนมางานจังซี่
บ่แม่นสิถึงรางวัลใหญ่บ่
บ่รู้คือกันจ้า
บ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แม่นบ่
ลอตเตอรี่สั่งเพิ่นไว้แล้ว
สั่ง8882นี่บ่
ค่ะ882เลยตรงๆเลย ค่ะคู่หนึ่งบ่รู้ว่าเขาสิเอามาให้เท่าใดล่ะ
จ้า
ค่ะ
เพื่อเป็นรางวัลใหญ่นะ
จ้า
ค่ะสเต็มบ้าน
ค่ะ
งวดนี้สิเสี่ยงโชคกับเลขบ้านกับเลขธูปเนี่ยมันบ่
จ้า
สองคู่
ก็สองคู่นั่นล่ะค่ะ
เลขบ้านกับ466เลขธูปกับ882นะคะนนทิยาขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ
ค่ะ จ้า จ้า
ขอบคุณ กับเสียงรถรบกวนจักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่าร้านเพิ่นอยู่ติดถนนนะคะอยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะคะรถก็หลายจักหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเป็นแนวทางตัวเลขนนทิยาก็ขึ้นให้แล้วนะคะบ่ได้ยินเสียงเพิ่นชัดเจนแต่ว่าตัวเลขชัดเจนนะคะในคลิปนี้จะมีเลขอยู่2คู่คือ882กับ466นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปท้ายคลิปให้นะคะขอบคุณที่เอาแนวทางมาแบ่งปันงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนนทิยาจะสรุปคลิป พี่จุ๊บแจงพี่สาวพี่ลินนะคะนนทิยาก็เว้ากลับไปกลับมาเว้าผิดขอโทษหลายๆเด้อค่ะที่อ่านชื่อผิดนะคะแล้วก็เว้าสลับกันนะคะ พี่คนผู้ชายนี่เป็นชื่อว่าลินนะคะ พี่ผู้หญิงนี่ชื่อว่าจุ๊บแจงนะคะเพิ่นเป็น พี่น้องกันนะคะ สรุปว่าพี่จุ๊บแจงเพิ่นมักจะขอโชคขอลาภจุดธูปขอจะถูกทุกงวดนะคะแต่ว่าเลขมันจะสลับตำแหน่งงวดที่ผ่านมานี่305นะคะเลขออก530นะคะงวดนี้เพิ่นจุดธูปได้882นะคะ882เอาเลข882ไปเสี่ยงฝันว่าคนมาเต็มบ้านนะคะบ้านเป็นงานแต่ว่าบ้านเลขที่นะคะเลขบ้านนี่คือ466นะคะนนทิยาก็เลยตัดลงมาให้เป็น66กับ46นะคะ เลขธูปจะเป็น82กับ88นะคะจับคู่ให้เลยทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของพี่จุ๊บแจงนะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของยายตุ๊กแกงนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยายตุ๊กแกงเลขเข้าประจำ แต่ซื้อไม่เป็น งวดนี้ให้มาแล้ว วันที่ 31 กรกฎาคม 66 นะครับ เลขธูปเพิ่นจุดได้ 882 นะครับ แล้วก็เป็นเลขสองตัวก็ 8288 นะครับ กับเลขบ้านนะครับ 466 นะครับ ก็หวังว่า FC และทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ ก็คงสิเห็นแล้วนะครับ สำหรับผมในคลิปนี้ก็ได้ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ